โอ้ไหน
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนสมองสบอนพี่น้อง
ไม่งั้นผ่านมาเต้นยังสามร้อยได้พักพักกันถูกมาก
อัน ขึ้นมามื้อนี้พี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่แถว
โอ้
ยายเงิงพี่น้องเฮาสิขึ้นมาจอบมาเบิ่งว่า สาวสุยบ่อยู่เนี่ยนะเพิ่นอยู่กับเฒ่าพามกับอีพี่น้อง
ไปนำกันเลย
กับน้องอีสามคนมันจะเป็นบรรยากาศพี่น้องสิเงียบสิเหงาบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ถาเบิ่งก่อน เฮาขึ้นมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
เออเฮาได้เวลาก็ชวนกันไปเที่ยวไปชม
มาฮอดเลยพี่น้องเฮามาฮอดแล้ว
วัคซีนก็เลยบ่ลง
อยู่ดีมีแห้ง
อืม แน่
สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เฮาขึ้น
สวัสดีพี่น้อง
กับเวลา
ขึ้นมาฮอดเลยได้พี่น้องเอ้ย
เออ เออเออ
บรรยากาศ
เออ
คิดว่า
หนาว
ว่าอยู่ซอกเถานะครับน้องอีเลยก็ สิแบบใดเงียบเงียบบ่หรือจังใดหั่นนะ
โดย โดยโดยโอ้ยเงียบเหงาแล้วพี่น้องเลย
บ่ได้ขึ้นมาก็เออ
เออเงียบเหงา <laughs> สาว
อันซาวซุยบ่อยู่
ร้านเช้ากับบ่อยู่สาวซุยกับบ่อยู่บ่าวใจกับบ่อยู่
เด็กเด็กๆมาหมา
เนาะอยู่อันซองเถา
อ่า อ่าอยู่ช่องเขา
แล้วเพิ่นไม่ใช้น้องอีนะ
น้องอีพูดไปนำมาเต้แหละบ่ได้อันนั้นดอกไปนำมาเต้ห้องหมอพูน
พนาเต้ เออ
เออเพิ่นเอาลงเออเพิ่นเอาลงห้องหมอนำแล้ว
เป็นย่ามได้ไหม
เออเพิ่นงาม
อืม
เป็นย่าม
เพิ่นย่างเราอยู่ลงไปเรียนอยู่พุ่น
เอออ่ะขอบใจละลายที่ลูกเป็นห่วงเนาะ เออบ่าวซีนนบ้านหน้าเฮาเพิ่นก็เป็นห่วงนายเงิงเนาะ
<laughs> โดยโดย
พ่อพามเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามพี่น้องเลย
บอกความ
ก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆ
เขาคิดว่า คือสิคือสิเงียบนะเขาคิดว่านะแปลว่าเออเงียบเงาได้ลูกลูกลูกเต้าบ่อยู่เนาะ
เออเงียบเหงาแหละ เออลูกเต้าบ่อยู่กับแม่เช้าชุยเพิ่นก็ป่วยเพิ่นก็
เต้าบ่อยู่ก็เงียบ
แก้ม
โซ่ว่าจะซาป่วย
แล้วเป็นอะไรบ่ เมื่อวานถามว่าเพิ่นว่านั่นอยู่
เออถามเพิ่นก็ว่ายังบ่ฮู้ว่าว่าอยู่เพิ่นว่า
อืม เขาถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเอออันนั้นอยู่เพิ่นเห็นเพิ่นไปอัน
อืม อืม
ยังไปหาอันในคลินิกบ่เขาว่าเนี่ยเพิ่นไปตอนนั้นน่ะ
เออไปคลินิกก็แล้วแล้วจะว่าซักสี่เข็มกับสี่แสนปลายห้วยเฮาว่ะ
เข็มเข็มละแสน
โดยเข็มแสนปลายโอ้ยเฮาว่ะย่อมแล้วไม่นังแนว
โอ้
เขาอยู่
นี้เฮาว่ะ
คลินิกคลินิกเนาะคลินิกนี่แพงได
กล้องเลย กล้อง
อ่า
เขาไปในคลินิกนี่
แพงเลยอ่า
ถ้าเที่ยวมาหามันก็แพง
บ่และอัน เมืองเฮาคือพ่อพังอยู่ยังมีนโยบายเนาะเมืองเฮาทั้งเมืองเฮานี่
แม่น โดย
เฮาไปห้องหมอนี่ก็ซักจำหนึ่งคือเสียแต่ห้าพันกีบเนาะ
เออแม่
เออมีนโยบายจักบ่บ่นโยบายจักดีเนาะเฮาจังว่าโอ
อันนั้นมัน มันมีอ่ะโครงการตัวนั้นไปบ่ฮอดมันก็บ่
้ เออเสียสี่แสนปลายแม่เอ้ยเพิ่นว่าซักยาสี่เข็ม
โรงหมอนะ โรงหมอนะบ่
เข็มละแสน
อ่าบ่ไป
ยาสี่เข็มสี่แสนปลาย
ไปในห้องหมอแล้วเพิ่นก็มาเหตุการณ์ในห้องหมอเมืองว่าจะซะ
อืม
ครับ การหมอเพิ่นน่ะเพิ่นผู้ใหญ่แน่อาจได้คือเอาแพงแท้เฮาว่ะ
ตัวหาพันน่ะมันบ่ได้ทันได้ไปทั่วไปถึงไหนแถวอยู่ลาวของกับแถวเวียงก็ยังบ่ทันได้มี
โอ้
มันออกไปแถวนอกนอก
มีแต่อัน
แล้ว
แขก
เมืองเฮาเนาะ
ได้พักไหมแถวนั้น
ซื้อ
แม่น
เอออัน
แพง
อันนายนายเขียวเสวยเพิ่นห้องให้ไปเอากุ้ง ห้องเอาพักเพิ่นน่ะมาให้ เขียวเสวยนี่
แล้วเนาะ แม่เพิ่นว่าว่า <laughs> เพิ่นว่าพังมาสองสามมื้อได้เนาะเอาเพิ่นแม่นแม่เพิ่นเนาะสาวสุยเนาะ
โดย
สองสามมื้อมื้อหนึ่งสองมื้อคันบ่อันนั้น
เจ้าสามมือเพิ่นว่า คำบอกอันนั้นเพิ่นว่ารถป้าเพิ่นสิมาส่งบ่คือแนวใดอะ
เออเออ
อ่ะสบายดีป่ะลุงนะแม่ลูกข้างหลังนะ
ส สบายดี
อืมสวัสดีป้าลุงไหมร้อย
สบายดีไหมลูก
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีป้าลุงหนูละ
สบายดีลูกสบายดี
อ่ะสบายดีป่ะลุง
นั่น
อันยิ้มหวานเถอะเนี่ย
เออ
เปิดกล้องมาเนี่ย
<laughs> มันยังหวานซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
เออมันก็มี
หนาวเนาะ
อ่ามีอันนั้นน้องก้อยเพิ่นมาเยี่ยม
เลย
กะเชียวเพิ่น
เสี่ยวเพิ่นบ่เสี่ยวซาซุยบ่
เออเชียวเออเชียวซะชีวิตแต่เขาโรงเรียน
เอ อ อันนี้อันใด
พี่น้องกะแม่นเชียวกะแม่นพี่น้องเอ้ย
ในในบ้านบ้านไหนอันน่ะ
บ้านหน้ามะเกลือ
มันนำ
ก่อนนั้นมันติ้วได้แล้วมึงจ๊ะ
ฮะ
อานากับ
ก่อนนั้นมันติ้วได้
เออบ้านติ้ว
มันติวมีหุ่จัก
แต่น่ารู้จัก
มันติวว่ามีหุ่จักรถพี่น้องเป็นผู้ไทยเอามาโลดมีหุ่จักแต่ว่า
เออบ้านติ้วได้เออ เออ
เออมันติวเหรอ
พอเฉียวสาวซุยน่ะ
มันติ้วแต่
มาเจอซาซุย
คนบ้านติ้ว
เราไม่หัวพอ
โอ
เอ้อบ้านติ้วหน้าพ่องติ้ว
พ่อแม่เพื่อนรู้จักแต่ รู้จักแต่มันติ้ว
โดย หนาวเนาะ
หนาวแหละ
โอ้ยหนาวดีเลย
หนาวหนาวหนาวเออ
ผู้อยู่นับเป๋นี่ก็หนาวบ่
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้ยินเสียงอันซาซุยนี่คือสิเนาะเงียบได้นี่เนาะ
เออ
เออเงียบแล้ว
เออ
เราเว้าแต่ละมือเก่งๆอยู่ได้เนาะ
เงียบเงียบเหงาพี่น้องเลย
นั่งอยู่ไปอยู่วัดนะ
มุมมุมไผมุมมัน
โอ้ยวัด
กันเว้นกับมีแต่ง่ายเดียวกับไป
กินข้าวกินไปกินมันสิ
อืม
ก่อนมันสิเขาเต่า
เนาะอยู่ไผอยู่มัน
เออเข้ากับ
คุณแค่โก้หมอตั้งตัวกินก่อนแล้ว
<laughs>
ต่อกันเลย
อันที่ไปปักจ่องยังบอกก้อยกุ้งกินก่อนลูกจะไปกินเข่าแล้ว
บ่เฮาอัน
ฮะ
กินข้าวแล้วได้นี่มาเอาบ่คือสวยไว้แท้ว่ะอันนี้นะกินแล้วแล้วมาแล้วเอาก็คิดว่ามันยังแปดเก้าโมงแล้วบัดนี้บัดสิบโมงกว่าแล้วเอาบ่
เออ
เอาก็กินแล้วเมื่อกี้แล้วก็มา
เออ
เพราะฉะนั้นนี่ไปฮอดก็มันก็สิ
แล้วว่าบ่ท่านกินน่ะไปก้อยกุ้งก้อยยังกินก่อน
สิเที่ยงสิยังพุ่นแล้วบาดจังสิอยากอีกบาดนี้นะมันได้เอาไปเลยได้บาดนี้
เอ อ อ่าขอขอบใจลูกหลายๆอ่ะขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เพื่อได้กะเข้ามาชมคลิปอันซีนนบ้านหน้าเนาะ
โดยขอบอกขอบใจหลายพี่น้องที่ผู้ใดที่กลับมาส้มพี่น้องเอ้ย
อืมอืม อืมให้อยู่ดีมีแห้งให้ลูกให้เรื่องเด้ออุ๊บ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ได้
สาธุเนาะ
อืม
ขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้อง
อืม
หนาวลมแหงเนาะ
เดี๋ยวนี้
เออหนาวลมแห้ง
โอ้ย
ก็จอดแจดๆอยู่ว่าใช่
แม่นกระจอกกระแจด
เอ่อ
ทางนั้นก็เป็นหมอบ้านนอก
อ่า
อืม
คือไม่ได้พ่อแล้ว
บ่อนั่น
เออหมอบ้านนอกเพิ่น
ขึ้น อืมหมอนอกกับบ่อนั่นขึ้นมา
นั่นบ่ได้นี้ฮักก็มา
เออ
เออ
เอาก็มาแต่ออกให้งานไปเนาะ
เอ็ดเอ็ดโคบ่
เฮ็ดครัว ครัว
เฮ็ดแล้วอันนั้นน่ะอันเอ็ดเลย
กำลังขุดเหล็ก
ฮะ
ขุดกำลังขุดดินขุดหิน
บ่ได้ใส่เหล็กอันนั้นรถอ่ะซะ
ใส่แรงงานคน
มันยกห้ามเอา
แรงงานฮะว่าขุดดินตอนในทมดินทางหน้าพื้นนี่
คุด
ค่า
เออ
มีแต่คนเฮ็ดนะบ่มี
เทเสาเด้
เอาสิมามุมนี่ให้ให้เห็น
รถมีร่างมาเฮ็ด
อ่า
เห็นหมดเนาะมันมุมมันหน้ากล้องกับมันน้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
คันคันจักสิอยู่มุมใดจักสิเห็นเห็นหมดแบบเฮานั่งหลายคนพี่น้อง
เออ
เฮาก็สิย้ายเทละมุมเทละมุมนี่ มา
โทรศัพท์ใหม่เนาะบัดนี้
มามุมนี่เห็นนั่นเห็นหมดได้บาทนี่บาทนี่โห
เห็นเบิดบ่มุมนี่เออ
ซื้อใหม่
อืม
พอพามกับมานั่งที่นี่ก่อน มาลูกแกมา
อยู่หันก็ได้อยู่หันก็ได้ใช่ว่าคนเหยียดเออมาอยู่ในมุมนี่แจ้งไว้
มาพี่
ไว้มองอื่นคืออยู่
บอกไม่ไหม
มา
ฮะ
มานั่งที่ได้ห้าม
บอกไม่บ่
ตัวเก่า
ได้
บ่มีเงินออกตัวใหม่ตัวยัง
บ่ คือว่าไม่นะตัวนี้
ไม่แต่อันนี้มันแหละ
อ๋อขี่ได้รถนี่เด้อ
เออ เปลี่ยนแต่อันนี้มัน
ออกอันกล่องไม่ครับ
ไปได้ไปอยู่บ้านนะ
บ่ได้เป็นกันเป็นเดือนแล้วพี่น้องกับอ้ายเพิ่นก็ได้เป็นเดือนหนึงแหละ
หืม ม่วนไปอยู่อยู่นะลมหนาวเขากินข้าวไหม้แหละหาวบ่
อยู่พุ่นบ่ ก็หนาวคือกันอยู่พุ่น
<laughs> เรากินข้าวไหม้แล้วหาว
หากนมาพี่น้อง
ไอ้มีซักไล่ให้
เออ
สองมือสามมือบ่สามมือสี่มือ
เออประมาณสามสี่มื้อเลยล่ะ
เนาะ
ระวังรถไป
แต่ทาสีนะ
ภาษีก็หาหาก็แล้วมันเข้าไปแล้ว
อืม
นั่งให้ไว้นั่งมันยืนอยู่นั่นแหละพวกเขาก็หูเลยวะ
แล้วว่าแทงน้ำ
ย่านได้ ย่านกล้อง
อะไร
เป็นแทงน้ำ
เรื่องก็หัว
เอาย่านแล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้วก็ยังบ่คักยังต้องเก็บมันว่าไงเก็บงานนะ
มานั่งที่ก่อนนะ
ยังเก็บงานเก็บหยัง
มานั่งเฮียงแม่
พอสิลงไปช่วยอยู่คันว่ายังบ่ทันแล้วเลยหรอก
มา มาเข้า
โอเค
สักไล่ไป
นั่นจังว่าว่านี่ไปเหยียบไผ่เด้เจ็บในคานตีนี่เด้
แล้วเรียนยุ่งมาลาดอีกเว้ย
จอเล็กนี่แล้วแหละจอแล้ว
บัวล่าง
จอแล้วยังแดงๆน่ะไปเหยียบ
แล้วเรียนยุ่งมาลาดอีก
มันโลเฮ็ดเอ๊ะว่าได้เจ็บอยู่หมดมือว่านี่
ไปลินยมราชเพิ่นละ
อืม
หาหลี
เออ
เที่ยวได้
แล้วเขาก็
อืม
ฮะ
มันเจ้า
ทางไหน
มันเจ้าอยู่เฮือนอื่นบ่ได้สิลงไปก็
ห่วยมัน
ชอบนี่นะนะ
มือนะ
โอ้ยมันก็สิหนาวอยู่บ่ได้แล้ว
แล้วบัดนี้
มือบ่
บ่จัก
ไปสิอยู่ดอกมือคือแม่นมันมันอันนั้นแต่ว่า
อยาก
มือเขาลงไปมือนั้นมันมันบ่ได้ล่มเด้เนาะหรือว่ามันบ่ล่มบ่อยู่พี่ก็บ่มือซื่อนี่นั่น
อยาก
มือครับมือเอาไปปากเซ่ปากลมมาได้เนาะ
มือเขาไปน่ะ บ่ได้ล่มเด้เนาะ ถ้าไม่ล่มนี่คือสิแม่นหนาวบ่แห้ง
โอ้ยมันสิตีพี่จังแล้วนะ
แม่นกระทึกคึกโคม
เออ
เออ เที่ยวไปหาขายตามคู่
อย่าลายเขานะ
ไว้ให้เขาก็ได้
ตามฟ้าหน่อย ห่านไปแล้วเลย
แปดสิบปลายแหละเขา
แปดสิบปลายได้ลายเนาะคันแปดสิบขึ้นเมื่อไหร่ได้ลายเขานะ
เออได้ร้ายแล้วกับเป็นไปขึ้นเมื่อได้ร้ายแหละเขา
อ่ะ
ไปหอด
แม่น
ของคู่มือนี่มีแต่เอาสีเนาะมีแต่โหลดปั่นนะครับ
โดย
กระเป๋าพอง
แอน
แม่น
คู่มือนี่
แล้วมันมันบ่จักว่าน่ะเนาะ
เออบ่จักว่าได้ตะกี้นั่นเอากระบุงกระปิดเนาะหาบตะกี้คนตะกี้
แม่น
คู่มือนี่มีแต่รถปั่น
ทำแล้วหันไปเลยนะ
ว่าเขาไปแว
เสี่ยวสาวสุยบ่ตั้งแต่เขาโรงเรียนพี่น้องเพิ่นมาจอบมาถามเนาะ
เออเสี่ยวเพิ่นแต่เขาห้องข้าวเขาห้องเรียนนำกัน
เออ
กุ้งน้องยังบ่ไปก่อยที่กันไป
ไปไปก็ห่อ
กุ้งบ่ได้ไปนาวกุ้งอีกบ่
ไปก่อน
บ่ได้หาขายกุ้งอีกบ่
อืม
บ่ได้หาขายกุ้งอีกบ่ กุ้งมะนาวน่ะ
อืมกับ
ลงน้ำบ่ได้เด้อนี่เว้ย
อันนั้นเด้
น้ำคลองขึ้นเด้อนี่
ก็ ผัวเจ้าใหม่สิบอกมาขาย
จะลงแต่เช้าไปเฮ็ดครัวน่ะ
ไปแต่เช้านะ
เออ
เพิ่นหักขึ้นมาใหม่
เออเออเออ
น้ำหอมหรือยายเอามาฝาก
ว้า มันปลิวไปเบิดบ่
เออ
ลมแห้งแล้วมันปลิวเนาะ
เออลมแห้งกระโดด
ไปขี่รถปะ ขี่รถปะ
เฮาก็อันนั้นอยู่ว่านี่เพิ่นแชทถามเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าเออก็ใครแน่เพิ่นก็ว่านะ
เออ เออเสร็จตามกันเบิ่ง
อืมแชทถามได้เด้
เออ
สัญญาณก็บ่มีคือว่าแล้วลางเทื่อก็แชทกันสมออยู่ก็
เออเออแม่นได้มันบ่
เป็นชั่วโมงแล้วเทื่อจะว่าจังได๋ตอบแจ้งมาบัดลางเทื่อเฮาบัดไปทางอื่น
อืม
เพื่อเฮาเบิ่งเฮาแต่งไปบัด
อืม
เพื่อสิเห็นอัน
มันบ่มีสัญญาณ
อันนั้นกัน เออแล้วโทรแล้วลองโทรเบิ่งเพราะว่า
ว่านนี่ เออว่านนี่แม่ถามว่าซุยอยู่ไสกับคำดอก
เงียบแล้วบาดนี้บ่ได้โทรนะ อืม
คอยออกมาลงคลิปอยู่พิพิธตลาด
สัญญาณมันอึดอยู่
คือมันตอนนั้นแหละเพิ่นแชทหาเฮานะตอนสี่
เออ
สี่สี่โมงกว่าๆนั่นแหละ
เออเออสี่โมงกว่าๆนั่นแหละ
อืม ไปเป็นคนไทยใต้ลายมือเติบได้เนาะเพื่อมันจะขึ้นมานี่
สิร้ายมือเติบแล้ว
ยันได้ล่ำได้รอนอยู่ลงไปทางเฮิงนี่
เออ
เว้าม่วนได้แต่ว่า
ไปล่ำไปลอนบ่
ค่อยล่ำค่อยรอนลงไปทางนั้นเออ
อืม
บ่ได้ไปอีบ่คันว่าเลยเนาะ
อืมบ่ได้ไปได้
ไปพอไปพอมาอยู่เนาะเฮาก็ได้คันแม่นว่า อยู่ดีมีแห้งแบบว่าไปเที่ยวนี่ก็ม่วนแหละ
ไปแบบนั้นน่ะมันต้องต้องพักไปน่ะก็เลยไปต้องไปนอนคืนนึงขังแท้น่ะ
เออคัน คันไปเที่ยวน่ะม่วนเนาะ
บ่คันได้ไปแหละ
ขนาดนั้นน่ะนะ
มื้อนะเฮาก็ได้พัก
ไปนอนเออคันได้ไปบัด
ได้พักหลายชั่วโมงเติบด้วยเนาะเฮาก็ได้เหยียดหลายชั่วโมงเติบอยู่
ประมาณคืนนึงไปทำ
เออ
โอ้สี่
นั้น
เออ
โมง
พอเฮาลงไปแต่กลางกลางเว้นน่ะมันก็ไวเติบเนาะเฮาก็ได้
พอมาพี่แม่
เออ
เหยียดทั้งเติบอยู่
อืม
เฮาออกแต่พู้นก็สามโมงครึ่ง
คันเฮาไปแล้วบาดนี้คันให้มีนอน
อืม
แม่น
มีนอนคืนหนึ่งเฮาจะคอยอวยขึ้นมามัน
บัดนี้ขึ้นมาแล้วมันเหลื่อมตาได้รถบาดแล่นรถบ่ได้เลยเฮิงรอบาดนี่ตอนไปแต่เว้นน่ะเอาเลยสิกับเราอะสมหอดไว้เทวสันบักเซ่นี่โยก็ซั่นบัดกลางคืนมาแล้วบาดนี่จนเมื่อยเลยมันก็บ่ฮอดแล้วมันเหลื่อมรถหลายๆเลย คิดว่าช่วงโควิดรถสิมีหลายบัดตาโอ้รถปีแล้วก็ก็ดอแถวทางคืนน่ะ
เออ มาหักรถส่วนตัวไปตัวมันเนาะโดยสารบ่เห็นพอคัน
มีแต่รถส่วนตัวเนาะ โดยสารน่ะบ่เห็น
<laughs> บ่ได้มีโดยสารได้
โดยสารมันมี
แม่น
ยังมา
บ
แล้ว
ลาดลง่ไปเลยนะ
มัน
ทางเหนือบ่
บ้านเที่ยวนั่นน่ะ
โควิดพยานโดยสารหมดแล้ว
เออไปทางเหนือ
ยมราชบ่
ไปดินเออ
อ่านี่
ยมราชน่ะต้นเบาใจกับเจ้าซุยขี่บักอะคือสิแม่นไก่เฮาว่าคิดสิแม่นบ่
เออย่านใกล้ก็บ่ได้
เพราะว่าแป๊บหนึงแล้วเพิ่นมาฮอดเด้
ไปทางลัด
เออ
เออ
เอาไปลัด
อืม
เฮานะอันเฮาแม่นเฮานะเส้นทางพวก
อืม
คือวัดหันใจนะบ่ได้อยู่เส้นทางแดงเส้นหนึ่ง
อืม
ทางบักใหญ่นะน่ะ
โอ้เจอเจอเนาะ
เออ
อืม
ถ้าบ่ใหญ่ทางโอ้ลูกก็ของยัก
เพราะว่าคันอันทางอันอันนั้นน่ะทางทางตาแขกเนาะคันไปตาแขกน่ะไกลเติบ
ไก่แล้วโค้งตอนนั้นไปเอากลับคืนเลย
เออเฮาโค้งทางนั้นน่ะจนมีฮอดพุ่นน่ะเนาะ
ไปตอนนั้นไปเรากลับคืนนะนะ
เฮาเฮาไปกับไปกับบ่เคยไปเนาะ
เออ
แม่
แม่ว่างมไป
แม่น
แต่งง
งมไปก็หาเที่ยวหาเบิ่งมันมันมีหลายบ่อนได้เนาะทางนั้นว่าบ่อน
เขาเคยลัด แม่
บ่อนท่องเที่ยว
แม่นต้อง
เขาเจ้าว่าทำพนัก
ทำ ทำนางแอเนาะ ทำนางแอหน่อยไหมโอ้ลมพี่น้องเอ้ย
เออ
ลมแห้งกระดอก
ทำพระเออทำพระทำพระ
แม่
ทำพาทำนางแอเนาะแล้วก็มีหยังอัน
พลัง
ทาพลัง
พลัง
ไปเห็นจักเทื่อแล้วลูกไปเห็นจักเทื่อ
เฮาก็เฮาก็เห็นเธอเธอนึงนะอันแถวทำนางแอน่ะก็ได้แถวนั้นกลับไปกับหมอบ้านนอกแล้วหลายปีแล้วแล้ว
เออ
ไปลูกน้อย
ตั้งตั้งแต่ลูกยังน้อยตั้งแต่ยังบ่มีโควิดนะว่าง่ายก็ดิเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เลาะไปทางใด
ป้าเออไปเห็นอะไร
เออ อยากเห็นอีกอยู่ว่ามันอันนี้ไปแล้วก็โอ้ย ลมไปน้องกองจนโทรศัพท์จนอยากอยากอยากเลยพวก
ก็
จับจนบ่อยากอยู่
เออแม่และลูก
เสียงโคกๆแล้วนี่
เอออากาศดีเนาะ
ดีจนหนาวเนาะ
การนอน นอนเว้นนะมัน อากาศดีจนหนาว
นอนเว้นบ่
ปักปักนอน
แล้วเราเอากองข้าวก็ลงไปกินอยู่โคพุ
แม่
เออเอ็ดกินเอ็ดแล้วกินข้าวอยู่พุ่นเลยบ่
เออเห็นกินหัวพูน
แม่ ข่าวตรงนั้น
เออ
ข่าวทุกคนขั้นเกิดกินวีนะมาแรงลบ
กิน กินเมนูป่ะเนาะ
โอ้ยไปนำอาเต้แล้วผมโอ้หมอผมนี่เอาไปนำ
และไกลอากาศ
ไปนำ พอเฒ่าปัดลงเห็ดครัว ก็บ่มีไผดอกอันนั้นก็ได้ สามสี่คนเป็นอะไร
เต่าแล้ว
อืม
ก็ได้
มันโทรมาตลอดเลยเนาะ
ได้
ต่อสุยแหละ
บ่ก็บ่ได้มาแต่มา
โอ้ยโหไหนไป
อืม
ขึ้นอีกอะไปล่าล่าเลยนะ
ห้องว่าโทรก็โทรแน่อันนั้นเนาะแล้วมันก็คันว่าเน็ตมันบ่มีสัญญาณแล้วมัน
เออ มัน
ต้องกี่ปาด
ก็อันนั้น มันหาสัญญาณยากแล้วก็ยากเนาะ
มันโทรโทรศัพท์มันน่ะโทรออกบ่ได้เนาะนี่ก็แต่เฮา
ใส่แปดร้อยล้าน กลายเป็นเศรษฐีไปแล้ว
ต้องได้โทรเขาเนาะ
เออบ่โทรมีแต่เฮาโทรเข้าได้
แต่มื้อนี้ใช่ไหมมื้อนี้โทรหาเพิ่นแล้ว
ยิ้มกับแฟนบอกอยู่
ยังมื้อนี้ยัง
ยังไปโทรบ่
เออยังบ่ทันได้โทร
อืม เขาคือสิไข้ดีขึ้นเลยแหละเนาะแต่ว่านี่ก็ยังว่าไข้เลยเด้เรา
ยาก
เออสิบ่ไข้บ่
เว้านั่นนะ ก็สิดีขึ้นเลยแหละเนาะ
ไปหาหมอมันก็ไข้แล้ว
บ่แล้วก็สิโทรถามเพิ่นอยู่
เออ
หาหมอมันก็ต้องไข้
ก็คืนเนาะของเราก็คือเราเว้าแล้วเนาะบ่
ไอ้ที่นั่นแล้วลงเอา
บ่ได้ไข้ได้หยังเนาะ
เออบ่ได้ไข้
ได้หมดที่นั่น
ฮะ
เอาบุคไข่โตแล้วลงเอา
ที่ ไอ้สุ่มมันเพิ่งถูก
ลงเอาก็ลงสิเป็นหยัง
ต้องมาที่ไปแล้วนะ
อืม
เด็กพวกเลยนะ
มันรู้จักทางแล้วนั่นน่ะแฮงกระเต็ก
เออรู้จักทางเลยเนาะ
ง่ายอืม
มันครบ
อันนี้เฮาไปมื้อนี้จังว่างมซ้ายงมขวาแน่งมไปนำลังลังหม่องก็ซุม
งมไปนำเนาะงมไปนำ
คือ
ยายก็บ่อยากจื้อไปได้ก็งมไปลางเทื่อก็
ว่า
กับเฮาก็พักเบิ่งแด่มื้อนั้นเนาะเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะ
เออ แม่
ไปขึ้นขึ้นวัดขึ้นเขาตลาดแล้วเรื่องเฮาก็บ่เคยเห็นแล้วก็ได้
จากไล่ว่า
เออก็เลยเบิ่งไปนำว่าจะซะของบ่เคยเห็นเนาะ
ลงไปแล้วก็ไปแวะซะ เออ คันว่าตั้งตัว ตั้งตัวแล่นคือสิฮอดไวก็หันอยู่
แม่นของบ่เคยเห็น
เนี่ย
เฮาบ่เคยเห็นมันมันไกลผัดไปมันก็
เขาจะเบิ่งนำ
ซื้อหนึ่งหกเอ็ด
อยากเบิ่งนำ
แอนกับแมวป่า
เฮาผัดเบิ่งนำ
แมววะ
ลมหนาว
อิหยังก็ผัดอยากเบิ่งแหล้วเนาะ
เดี๋ยว ไม่นะอ้าว
เนาะ
เอ่อ
เฮาก็ ของแน่ว่าบ่เคยเห็นเนาะก็ผัดอยากเบิ่ง
แม่น มันถ้าลงไปอยู่หันเนาะคือว่ามันไปนั่งในเฮือนคือคือเฮาอยู่อีกในบ้านนึงเลยก็
เรียกถามว่า
แท้จริงมันคิดระยะทางอะนะมันบ่ได้ใกล้ก็จักดีบาด
ถามว่าเมื่อกลับมากับใหม่
เออเอา
เออไปใต้ปักเซลงอีก
ว่าอะไร
แบบนี้
ไปลงปักเซลงไกลๆอีกเออบ่ได้ใกล้ได
แล่นลงคนแล้วทางเมืองโกงแล้ว
ทางเมืองโขงพุ่น ถ้าอยู่ในปักเซเสร็จเฮาแล่นแปด เก้าโมงนี่ฮอดแล้ว
เห็นลงไป
อันนี้ปุ๊บ ลงไปทางเส้นคอนเพ่งพุ่นพี่น้อง
ต้อง ซี
ฮะ
ต้องแบบนี้ก็
ของห้ามคุณ
เอาแล้ว
เอ่
ของห้าม
อ
ว่า
ต้องต้องลงหันแบบนี้
ลงทาง ของว่าจะได้ขามไปน้ำนะ
ปักซองเซอันปักเซนะบ่ฮอดปักเซก่อนต้องฮอดปักซองปักซองอันแดนนาวนะ
ปักชงได้น้ำห้าแรงขึ้นคุณเด้บ่น่าเวเขาข้างไปคุณ
มันเหนือแหละมันตาตะเวนเลยแหละ
อืม
มาสิลาคลิปลงไปเซ่
อืม มันบ่ได้ใกล้แต่ท่านหมอเอ้ย เออ
ลาลงไปเซ่
แต่ว่าเนาะบ่ใกล้กะกับบ่ใกล้เนาะเฮาลงไปมื้อนึงกะ
โดย
เฮาฮอดในปักเซ่นี่ก็แม่นยังบ่ฮอดยังเก้าโมงแหละฮอดแล้วแหละฮอดปักเซ่แล้วเก้าโมงน่ะเออ
แม่เออเออเนาะพาเอาไปน่ะ
ดูได้เนาะโอเคนะ
เออ ของเฮาอยู่นี่น่ะห้าโมงเนาะห้าโมงกว่าออกไปเฮือนนี่
ไปวัด
เก้าประมาณเก้าโมงเลยแหละฮอดแล้วตลาดนะ
อ่าไป
เออ บัดที่มันมันมันไปฉากเขาบอกแล้วบัดที่ขึ้นมาแล้วมันมันแล่นรถบ่ได้บาดนี้
แม่ นั่น
มันค่ำแล้วมันรถลายแหละเฮาเฮาเปิดตาสูงบ่ได้เด้เหลื่อมตาแหละมันแล่นบ่ได้เลยมีแต่หก
พากันมา
เจ็ดสิบเนาะแล้วมันก็ซ่าได้บาดนี้ พอเฮาลงนี่ว่าจอดหันจอดนี่อยู่แต่ว่ามันไวของเฮาแล่นได้มันเหลื่อมบ่ได้เหลื่อมหูเหลื่อมตาเด้ เอาล่ะพี่น้อง ก็สิลาแล้วเลยพี่น้องบาดนี้นะเฮาขึ้นมาเบิ่งบาดนี้
สบายดีพี่น้อง
จอบมันใจเงิงพี่น้องพอพามพี่น้องบรรยากาศว่าถ้าซุยบ่อยู่นี่สิเป็นแบบใดพี่น้อง กะอยู่มิดมีผู้อันนั้นมาอยู่พี่น้องเขาก็มาอยู่กะเงียบอยู่แต่กะ กะนั่นอยู่เพิ่นว่า เงียบบ่ได้ยินเสียงสาวซุยหั่นแหล้วเพิ่นว่า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย นี่กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชินนมันหน้าให้เก่าแหล้วพี่น้องกดติดตามนำแด่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง
ถามมาบ้านนอกแล้วเนาะ